อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยทำไมของเพชรมันอะไรขึ้นเหมือนสายฟงสายฟ้าอะไรเลยชอบลืมกด ulti มันว่ะ
ตีมันทำอะไร
อ่าวิ่งเร็วอ่ะแล้วใช้ skill เร็ว reload เร็ว cooldown เร็วไอ้พวกนั้นอ่ะเออ
เออ Hello to six
ไม่มีปืนอะไรให้เล่นเลยอ่ะเฮ้ยไอ้เป็ด
เสียดายเมื่อกี้เป็ดกูแม่งไม่แบกเลย
เป็ดได้เฉิดฉายแป๊บเดียวเอง
เป็ดได้เชิญชาย ทำไป
ไอ้อย่างอย่างเราอ่ะมันต้อง ดูเดือดเลือดพล่านอยู่แล้วป่ะ
โอเค
มันมันก็มันก็ดูเดือดเลือดพล่านหลายรอบแล้วนะ
It was perfect.
เมืองเนี้ยของบานเลย คนแม่งไม่ลงเพราะว่าตี้เราลงไง ตี้เราดุไง
อ๋อ มันรู้ไงลงมาสู้ไม่ได้แน่เลยไม่ลงดีกว่าอย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่เห็น
มันหน้ามันโหนก
<laughs> อ้าววีเอสมาแล้วจ้า
ใช่อะกูได้มันน่ะ
เฮ้ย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 
กูยิงเฮ้ยศัตรู
ไหนวะ อุ้ยไม่แตกวะ
อ๋อมันเจ็บใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวกูฮิวก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้มันโดนมันโดนมันยิงเกือบแตกอะโลน่าจะหมดอะ อุ้ย
เดี๋ยวเพิ่งมานะเว้ย
เอาไงเอาไงไปชาร์จมันเลยป่ะ
Hey, that's pretty good.
สองคนไหวป่ะ
จะทำกับข้าวหรือไง
สามคน
ปะทะไม่ใช่กระทะ เอ้ย
หิวไงหิวไง ตอนนี้หิว
อ้าว
ไหนเฮ้ย
หิวหิวคิว เฮ้ยระวังนะหิว
เรียบร้อยเรียบร้อยแตกแล้วหนึ่ง
สวยสวย
เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วว่ะ
สวย โอเคกูซุ่มแล้วกูได้จุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูงโอ้ยอยู่สูงเกินไปไอ้เหี้ยโดนตุ๋ยเลย
We're fucking.
เฮ้ยเพลลี่โฮเว้ย
แป๊บแป๊บ
I need more bullets!
ไกลปะวะอุ้ยน่า จะตายวะน่าจะตายก่อน
I need more bullets!
มึงต้องชุบกูแล้ว อ๋อมันเกิดใหม่กูว่าละ
ใช่เหรอ
ใช่มันเกิดใหม่แล้วมัน มาลงข้างหลังกูกูก็ว่าอยู่ อ๋อป๊อตตี้เราอยู่ฝั่งนู้นไงแล้วกูอยู่คนนี้คนเดียว
โอเค
เอ้คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียว
เฮ้ยอะไรอะ อะไรบินผ่านหัวตกใจหมด
กูเองกูเอง มีคนลงมาอีกมีคนลงมาอีก
เฮ้ยลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วไหนไหนไหน เจอแล้ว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 
เจอก็ใส่เลย
มันล่อนลงมาอยู่ เจอคนที่แบบเป็นๆแล้วโปโปแล้ว
เออ คนเบอร์เบอร์เออเออมีน้อยลงนะ เฮ้ยโห
สังหารไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ล่าว่ะ
เรียบร้อย
โหลีไล่ล่าว่ะ
อกข้างซ้ายใจหรือปอดเราล่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สไนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวฮิวก่อน อู้สไนมันเจ็บขนาดนี้เลยเหรออ๋อกูไม่มีโล่หรือเปล่า
ใช่ใช่ไม่มีโล่ด้วย
โอเคได้โล่แล้ว
เอ้ยทำไรอ่ะ
Nice.
เจ็บเจ็บเจ็บสวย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 
ไปไหน ไปไหนแล้ว มันเอ้ยมันก็บวกเฟลไปหลายรอบแล้วนะทีมพวกมันอะ
โอ้ shotgun ว่ะ
Okay.
เจ็บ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 
ตรงไหนตรงไหน
ตรงกู
เอ้ย
เฮ้ยมีใครอีกอะรอยเสียงเท้า สวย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 ลุมยิง
ทำไรจะทำไรจะทำไรเจ้าจะทำอะไร
แม็กกี้หนึ่ง แม็กกี้หนึ่งคนข้างหลัง
แม็กกี้หนึ่งคนข้างหลังไหนวะ
นี่นี่ เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว กูก็เจ็บเหมือนกัน
เอ้ยพี่ก๊อตลาดไปป่ะ
สวยสวย กูสู้กับมันมาสักพักแล้วไอ้เหี้ยไอเวน
<laughs> อ่าเฮ้ยเพชรก็ยิงเจ็บหนักอยู่นะเมื่อกี้
Come on, sir.
โอเค เฮ้ยรถมา
เฮ้ยรถ
โอ้ปืนนี้รัวมากอ่ะมันน่าจะล้อ พี เก้าสิบแน่เลยกระบอกนี้
เรียบร้อย เจ้าจะขี่รถไปไหน
อุ้ยตัวนี้แม่งสแกนได้ว่ะเฮ้ย wind walk เว้ย
ฮะ
พาเพื่อน wind walk ได้เห็นนะ
ใช่เหรอไม่
ไอ้ Phantom อ่ะ นะ wind walk ทั้งตี้เลย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหุ่นนี่มันบังคับยากอยู่นะ
ตัวนี้เป็นรถถังมันไม่ได้เน้นเร็วมันเน้นปืน โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
สังหารให้หมด
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ยิงมันไม่ก๊อต
เจ็บเจ็บมันเจ็บ
เจ็บอยู่รถพังเกาะพัง
เอ้ยไม่ใช่วอลแทงนะเว้ย
เล่นมันเด้อยากจะสงครามรถใช่ปะล่ะ
สวยสวยสวย เฮ้ยขวามือ
ขวามือเหรอโอเคโอเคเห็นแล้ว
ขวามือ อุ้ย
แตก
เหี้ยเลี้ยวกันนะ
<laughs> คนแรงเลย
ซับมันเอ้ย ซับมัน
<laughs> เฮ้ย
เป็นรถถัง เฮ้ยมีใครอ่ะโอ๊ย
ตรงนี้ตรงนี้ โขดหินนะโขดหิน
ไม่โผล่ไม่โผล่ นะ หนีแล้วมั้ง
ไปไหนละ ไปไหนละ
น่าจะหนีแล้วเราเราก็ต้องหนีวงเหมือนกันอย่าล่าเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย red zone red zone
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
เฮ ย สะพานสะพานสะพาน
โอเคโอเคกำลังไป
โอ้ยซิกแซกซิกแซก มึงระแวงอ่ะเหมือนมึงระแวงอ่ะ
เออ
ใครแม่งลอยอยู่บนหัวกูวะ
เออ
มึงกล้าลงว่าไหร่สัตว์เจอเรียวกันนะ
บ้านไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นู่นนู่นนู่นอุ้ยข้างหลังก็มีเหรอ
อุ้ย
อุ้ยโล่ม่วงโล่ม่วงทึกทึกทึก
ยิงไม่โดนว่ะ
ชิบหายแล้วต้องทิ้งแล้วเพชรต้องทิ้งแล้ว
ไปไปไปลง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 
Restoring shield.
กลางโลกส่งเวลา
สวยโอเค อืมไปไหนละ
โหลดกระสุน
ก่อแตกก่อแตก
โอเค
Coming up.
อุ้ย
ขึ้นข้างบนแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
Hey guys, over here. Shield is ready to go.
ไปไหนอ่ะ อ๋อต้นไม้ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ดาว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 
มันใช้สไน สวยสวย
Lightning speed reload coming up.
เพื่อนเราก็ดาวเหมือนกันนี่
แตกแล้วศพแตก
ต้องไปต้องไปช่วยเพื่อนปะเนี่ย
ต้องช่วยต้องช่วย
ไปดิปะ ขึ้นมดมาไหม
หมดพังวะอุ้ยนึกว่าพังก็ได้เห็นแม่งนึกว่าสนิมขึ้น อยู่อยู่รอก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
เฮ้ยมึงไปเกาะไปเกาะรถทำไม ช่วยเลยช่วยเลย
I never miss.
เอาเอาดึงดึงเพื่อนดิ
Lightning speed reload coming up.
ให้ใครดึงให้เพชรดึงเหรอ
ใช่
เฮ้ยมดกูไอ้เหี้ยเพื่อน
กูเองกูเองกูเอง
อ๋อ <laughs> ด่าหมดไม่สนเพื่อน <laughs> หมดแม่งดีเร็วอยู่อ่ะสบาย
ขอฮิวก่อน เฮ้ยเฮ้ยขับดิ มึงมึงมึงขับบ้างเออไปไปอ๋อมันสุดวงพอดีไอ้เชี่ยกูก็เสียว
เฮ้ยมอไซค์มอไซค์
ทำไมมันเท่จังวะมอไซค์เนี้ย
เฮ้ยแล้วสรุปปาระเบิดมันกดอะไรพี่ก๊อต
เออว่ะ
เล่นมันตั้งนานยังไม่รู้เลยปาระเบิดกดอะไร ใครรู้ใครเล่นเกมนี้นะคอมเมนต์บอกด้วย <laughs> รถชนกันนิดหน่อย
เฮ้ยนั่น อยู่กันเต็มเลย
เฮ้ย
Reloading.
อืมเจ็บเจ็บ
ดาวดาวดาวหนึ่งอุ้ยเอาไอ้เชี่ยไอ้ในบ้านออกมาเลย
มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว
เฮ้ยสวย
สวย กอดลาดว่ะโหยิงตั้งนาน
โหลดกระสุน โดน เฮ้ยมึงขี่เข้ามาในวงนี้เหรอ
เออเออเล่นแม่งเลย
อยู่ไหนวะ เฮ้ยลงมาจากรถไอ้สัตว์ลงมาจากรถ แตก เหยียบมันเอ้ยเหยียบมัน
เฮ้ย
มด
มีมดเหมือนกันว่ะ
มดปะทะแมงมุมอ๋อมดเหมือนกันนะ
เออมดเหมือนกัน
ลงมาลงมาลงมา เจอตูตีกูนี่เจอตูตีกูนี่ไอ้สัตว์
เออ ยิงมันอยู่เอ อ มาดิมาดิ เออขี่มดไล่ฆ่าว่ะ ไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าไอ้มดเคียนี่มันดุ
ไปไหน
หลังหินเนาะ
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เป็ดนี่ว่ะ ชนมันอื้อ
เฮ้ย
จะดาวแล้ว เฮ้ยมันหน่วงมันหน่วง มันใช้หลุมดำใส่เราโอ้โหลูกเล่นเยอะ
Another one.
I never miss.
ดาว
Another one. Another one.
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
สวย โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
<laughs>
อ่ะมดมดเยอะมากอ่ะมีมดเขียวมีมดแดงแล้วก็มีมดส้มเนี่ยมดหลายสีมากอ่ะ
มดเขียวมดแดงมดส้มเอาวะไป
นี่นี่อัปเกรดนี่ใส่เกาะ
ไปดีกว่าป่ะพี่ก๊อตป่ะเฮ้ยไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นแทนกูไปแล้วกูก็ต้องขี่มดมดเขียวมึงแหละ แล้วมดเขียวจะพังแล้วด้วยนะ มีมีสองมีสอง
สองเหรอ เฮ้ยมันกลางหมอกว่ะ
มันเจ็บมันเจ็บ
Direct hit.
ล้างหินล้างหินล้างหิน
โอเคโอเค reload อยู่
มึงอยู่ในนั้นเหรอไอสัตว์ เฮ้ยสวยเฮ้ยทำไมตี้ดุจังวะเฮ้ย
อ่า โอ้โห มาว่ะ
อ๋อ
แชมป์แชมป์ก่อนจบว่ะเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเป็น holypetch ได้ไงเนี่ย
ฮะ ไอเรามันก็ เอ็ม วี พี ทุกเกมซะด้วยสิแหมผูแบกเพื่อนหลังหักเลย
เฮ้ย สิบเอ็ดตัว
<laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับพวกผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม ครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.